สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม พามาเดินเล่นนะคะ ตอนเช้าส่งเด็กๆเสร็จแล้วก็เลยมาเดินเล่น อันนี้เนี่ยอยู่ในเมืองนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดสาธารณะ ก็ให้ดูรอบๆ วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาไปเดิน <laughs> เลาะ เลาะตามลำคลอง เราไปเบิ่งไปย่างเลาะลำคลองเนาะ เว้าไทยแหน่ อีสานแหน่เด้อค่ะเด้อครับ อันสิติดนิสัยเว้าทั้งไทยทั้งลาวทั้งอีสานผสมกันแหน่ค่ะ อังกฤษแหน่ บรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดีมาก จะไปซื้อของที่เอ่อลีโด อันนี้เป็นลำคลองเนาะค่ะเนาะ ลำคลองสวยมาก เห็นไหม เมื่อก่อนจะถ่ายอยู่ตรงมุมนู้น ตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟนะคะ เราก็จะไปเดินลำคลอง หนึ่งลำคลอง เช้าเช้าบรรยากาศก็ดีมาสูดอากาศนิดนึงนะคะ โอ้เห็นห่านไหมคะ น้องห่านสองตัวมานอน โอ้มีเป็ดด้วย เป็ดเยอะช่วงเช้า จะไปซื้อกับข้าว พรุ่งนี้จะได้ไม่ออกนอกบ้าน จะได้อยู่บ้านว่าจะทำสวนผักซะหน่อยนะคะ เสียงอาจดังนิดนึง เพราะว่ามันมีตึกก่อสร้าง ตรงนี้เป็นตึกใหม่เมื่อก่อนยังทำไม่เสร็จ เพิ่งทำเสร็จสวยมาก น่าจะเป็นแฟลตเนาะ ก็ถ่ายคนไม่ได้ เราก็ต้องเข้าป่า เข้า เข้าป่าเข้าคลอง ไปเลาะป่า เดินถ่ายให้ดู อ่าก็จะมีติดคนนิดๆหน่อยๆ ก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะเราไม่ได้ตั้งใจถ่ายเขาเนาะ
Outside.
มันติดเองหรือเปล่าเมื่อกี้อะ ตึกสวยมาก ก็ทำตึกดีมากเนี่ย ตึกนี้เขาทำประมาณสองปีถึงเสร็จ มาเดินออกออกกำลังกายสูดอากาศ เช้าหน่อยนะคะก็ติด ก็จะแดด แดดออกเช้าแดดออกวันนี้ช่วงนี้อากาศจะเข้าหน้า summer หน้าร้อนแล้วก็อากาศจะดีหน่อย นี่เรามาเลาะป่ากัน <laughs> อาจจะเดินไวหน่อยเวียนหัวก็บอกได้นะคะ อืมไม่รู้ดอกอะไรอ่ะ เหมือนดอกเอเนี่ย เหมือนดอกผักบุ้งเลย เนาะ ถ้าหน้าร้อนแล้วไอ้ ต้นไม้ดอกไม้มันก็จะไอ้นี่ อันนี้เขาเรียก ตัวนี้ต้นตำแยนะคะ ห้ามโดนโดนละคัน โดนแล้วมันไอ้นี่ภาษาอีสานมันก็สิเอิ้นว่าตอดมือเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีคนพาเด็กมาเดินไอ้นไม่ใช่เด็กพาหมามาเดินเล่น นิดๆหน่อยๆ เราก็จะหันมุมกล้องไปทางอื่นนะคะกลัวติดเขา <laughs> อันนี้ดอกอะไรไม่รู้แต่ว่าสวยมาก สวยจริงๆเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ ต้นไม้ก็ร้านขายต้นไม้ ด้วย ต้นไม้ดอกไม้พาไปดู อันนี้ก็สวยเนาะ บรรยากาศดีมาก ให้เดินทั้งวันก็เดินได้นะคะเนี่ย เป็นคนชอบเดิน เลาะ เดินไปนู่นไปนี่อะ อยู่อยู่ไม่ติดบ้าน อืมแล้วเดี๋ยวเราก็จะลอดใต้สะพานเนาะ แต่ถ้ามาตอนเย็นๆก็ไม่กล้าไม่กล้ามาหรอกมัน เพราะว่าทางมันเปี่ยวถ้าตอนเช้าๆหน่อยก็จะมีคนมาเดินหน่อย ข้างบนนู้นจะเป็น ทางรถไฟนะคะนู่นด้านบนตรงตึก รถไฟ เนี่ยจะได้ยินเสียงรถไฟวิ่งเลย สถานีก็ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่หรอกน่าเดินไปอีกสิบนาทีก็จะถึง เหมือนต้นมะเขือพวงเลยเหมือนต้นมะเขือ ใช่ต้นมะเขือไหมเนี่ย มันเหมือนต้นมะเขือมาก โอ้เสียงรถไฟ แล้วเราก็จะเดินลอดอุโมงค์ แล้วก็จะวิ่งรีบเดิน กลัว กลัวอยู่กลัวกลัวใต้อุโมงค์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้องลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนเดินมา ไม่อยากให้โดนเขา เห็นขาก็นิดนึง ก็คงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> กันไว้ก่อน เราจะได้ไม่ไปถ่ายโดนเขา แต่ถ้าถ่ายนี่ก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไร ดูน้ำใสๆ น้ำใสมาก ดูนะคะ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นร้านซ่อมรถนะคะ ออกมานี่ก็เป็นร้านซ่อมซ่อมรถ เป็นคาร์ไลท์มอเตอร์ เนี่ยจะถึงแล้ว จะถึงไอ้นี่แล้ว จะถึงร้านดอกไม้แล้ว ต้องต้องรีบมารีบไปรีบกลับ เพราะว่าต้องไปทำธุระที่บ้านอีก นะ โอ้ยดอกไม้สวยมาก ดูค่ะ เนี่ยชอบดอกไอ้เนี่ย สวย เห็นที่ไรก็ต้องแวะดูตลอดแหละดอกไม้ เป็นคนชอบดอกไม้ อืม จะถึงแล้วตรงนู้นนะลีโดร้านขายอ่าขายกับข้าว ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์บริษัทไปรษณีย์จะพาดูรูป อืมเขาแกะสลักได้สวยนะ แปลกหูแปลกตาดีค่ะไปรษณีย์เห็นไหมอืม อากาศสุดยอด อากาศก็ร้อน แต่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มันจะร้อนพอไอ้นี่อยู่ได้ แต่ว่าถ้าประมาณกรกฎาเนาะ มันจะร้อนมาก อ่า ร้อน ร้อนไม่เหมือนเมืองไทย ร้อนแห้งๆ ร้อนแบบอ่าผิวอ่าเขาเรียกไง ผิวไอผิวแสบ โดนแดดแล้วมันจะแสบร้อนอ่ะนะ แต่ถ้าคนชอบแดดก็น่าจะอยู่ได้ แต่ฝรั่งเขาชอบแดดอาบแดดเนาะค่ะ ถึงแล้วนู่นคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง จะให้ครบสิบนาทีเนาะเราจะทำแบบนี้ถนนถนนใหญ่รถก็วิ่งกันอย่างนี้แหละเราก็จะทำให้มุมมุมตรงเนี้ย เห็นไหม อันเนี้ยเป็นต้นราสเบอร์รี่นะคะ เนี่ยดอก อันนี้ดอกราสเบอร์รี่เนี่ยมันเกิดเองมันเดี๋ยวมันยังไม่เป็นลูก ไอ้ลูกสีแดงๆราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่อย่างเงี้ย อืม ตรงนู้นไงลิโด เดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวไปร้านขายดอกไม้ Garden Center นะคะ เนี่ย Garden Center อะไรเอา ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามให้นะคะ แล้วก็กด ไลค์กด subscribe ให้นะคะ กด love ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันวันใหม่นะคะ